นาฬิกาในห้องนอนเนี่ยก็บอกเวลาตีห้านะคะ บนเตียงนอนเนี่ยพอผู้กองลุกจากที่นอนมาน้องแสนสุขเนี่ยยังหลับอยู่ตรงปลายเท้าแล้วก็หลับสบายอยู่นะคะ ผู้กองก็ค่อยๆดึงหมอนออกเพื่อจะได้เห็นหน้าเขานะคะ ก็ยังหลับสนิทอยู่ดีนะคะ น้องสีฝุ่นก็ตื่นมาละพอผู้กองเปิดไฟปุ๊บเนี่ยนะคะ เขาก็จะค่อยๆรู้สึกตัวแล้วก็จะตื่นตามมองไปเห็นน้องสปาเกตตี้เนี่ยไปนั่งกินอาหารเม็ดอยู่น้องโตโร่ก็เดินตามไปด้วยนะคะ อาหารเม็ดของน้องๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในห้องนี้คือน้องแมวที่เป็นเด็กพิเศษที่เป็นลิวคีเมียนะคะ ก็จะวางไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันในห้องนี้มี เจ็ด ตัว จะมี สอง ห้องนอนทะลุถึงกันนะคะ แล้วก็จะมีประตูแมวออกไปสู่กรงยักษ์ส่วนหนึ่งหน้าบ้านนะคะสำหรับน้องที่เป็นลิวคีเมีย เจ็ด ตัวรวมถึงน้องโตโร่ที่ตามองไม่เห็นทั้งสองข้างตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าพอเปิดประตูออกไปสู่กลุ่มใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกครั้งที่เปิดประตูออกมาแบบเนี้ยตัวแรกที่จะวิ่งมามาเจอกันก่อนเนี่ยคือน้องชบาแก้วเลยนะคะ แล้วก็น้องๆตัวอื่นๆด้วยอาจจะนอนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ทันทีที่เขาได้ยินเสียงเปิดประตูแก๊กเนี่ยเขาจะวิ่งมาออกันตรงประตูที่จะเปิดไปสู่กรงยักษ์หน้าบ้าน แล้วก็ค่อยๆเริ่มเปิดไฟนะคะ จะเห็นว่าน้องหมาเข้ามาในนอนในบ้านเนี่ยสองตัวคือน้องคัพเค้กนะคะ ซึ่งสุขภาพไม่ค่อยดี แล้วก็น้องเบิร์ธเดย์ก็อภิสิทธิ์ที่ที่ได้เข้ามานอนในบ้านสองตัวนี้ก็เพราะว่าเข้ามานอนแล้วไม่ซนไม่ทำลายข้าวของนะคะ ซึ่งเคยพยายามจะเอาน้องหมาทุกตัวเนี่ยเข้ามานอนในบ้านนะคะ แต่ว่าเช้าตื่นมาเนี่ยอย่างแก๊งหมาดำเนี่ยน้องจินนี่น้องแฮร์รี่พอตเตอร์น้องรอนพวกนี้นะคะ ก็จะกัดข้าวของทำลายข้าวของเสียหายกันนะคะ กระทั่งน้องลูกบวชตัวที่เข้ามาอยู่ใหม่นะคะ ก็เขาก็แสดงออกถึงความที่ไม่อยากนอนในบ้านนะคะ ส่วนส่วนน้องหมาก็จะนอนอยู่ในกรงนอกบ้าน ส่วนพ่อก้านมะยมของเรานะคะ จะเห็นน้องๆตัวอื่นเนี่ยยังไม่ตื่นก็มีพ่อก้านมะยมเนี่ย วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผู้กองก็เอากระบะทรายเข้ามาเพื่อรอใส่ทรายแมวให้น้องๆขับถ่ายกันเนี่ยอพอดีน้องก้านมะยมเนี่ยลงไปนอน ผู้กองก็เลยเอาผ้าไปปูให้ทีนี้เลยติดกระบะทรายอันนี้ ยึดที่นอนกระบะทรายอันนี้เป็นที่นอน ซึ่งปกติทุกวันเนี่ยจะนอนอผ้าผืนหนึ่งตรงหน้าทีวี ปูผ้าให้เขาเนี่ยเขาก็จะนอนนะคะ เห็นว่าประตูนะคะก็จะเป็นสองชั้น เป็นมุ้งลวดชั้นหนึ่งเป็นกระจกชั้นหนึ่งวันนี้กระจกนะต้องถูกปิดนะคะ ถูกปิดลงเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น ก็เลยปิดกระจกแทบจะทุกบานในบ้านนะคะ เพื่อให้ในบ้านเนี่ยอบอุ่นที่สุด แล้วก็ปูผ้าอุ่นๆให้น้องๆนอนกันนะคะ แล้วก็จะน้องๆจะรู้เวลาว่าถ้าผู้กองตื่นเนี่ยเขาก็ควรจะต้องตื่นแล้ว แล้วก็เตรียมตัวที่จะออกไปเล่นในกรงยักษ์หน้าบ้าน แต่วันนี้นะคะเป็นวันพระนะคะ ผู้กองก็ เตรียมตัวที่จะไปวัดด้วยนะคะก็แล้วเดี๋ยวไปเปิดดูเปิดไฟดูห้องอื่นๆกันนะคะห้องนี้ห้องสีเทาแล้วก็ถัดมาห้องนี้นะคะถัดจะเห็นน้องพลอยไพลินกับแม่เพชรเนี่ยเขานอนด้วยกันแม่เพชรเนี่ยดูผอมๆดูอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมาหลายปีมากๆนะคะไม่ไม่ต้องตกใจไปนะคะเห็นแล้วอาจจะดูน่าสงสารผู้กองพาไปเช็คสุขภาพหลายรอบมากแล้วและนี่คือน้องพบรักถัดมาอีกห้องหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเนี่ยพอผู้กองตื่นปุ๊บเนี่ยจะวิ่งตามแล้วผู้กองจะไปเปิดไฟในบ้านหลังใหม่แล้วจะดูว่ามีใครนอนอยู่ในบ้านหลังใหม่บ้างนะคะตอนกลางคืนเนี่ยก็มาเช็คดูเหมือนกันนะคะว่ามีใครนอนอยู่บ้างแล้วหน้าต่างแทบจะทุกบานบนบ้านหลังใหม่เนี่ยถูกปิดให้แคบลงนะคะเพราะว่าไม่อยากให้อากาศเย็นเข้ามาในบ้านเพราะตอนนี้อากาศเย็นมากๆนะคะโดยเฉพาะแล้วในบ้านหลังใหม่เนี่ยมีเข้ามานอนแค่ สองสาม ตัวเองนะคะเพราะว่าพื้นกระเบื้องเนี่ยเย็นมากเพราะว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยผู้กองให้เจาะหน้าต่างรอบบ้านเลยเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดีในฤดูร้อนแล้วก็เพื่อระบายกลิ่นต่างๆที่อาจจะทำให้มีกลิ่นอย่างเงี้ยนะคะจะได้กระจายออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าน้องแมวมีหลายตัวก็จะเห็นว่าเนี่ยพอผู้กองเดินออกจากบ้านหลังใหม่มาทุกตัวก็วิ่งตามกันมาแบบนี้เลย
ตอนเช้าๆแบบนี้เสียงถ้าเดี๋ยวผู้กองเปิดเสียงปกติให้ดูก็จะเงียบๆนะคะเพราะว่าน้องๆเพิ่งต่อเพิ่งตื่นนอนกันมาก็จะไม่มีเสียงอะไร
มองหน้าแม่ตื่นยังชิปปี้ตื่นยัง อืมคนนี้ใคร ใคร พี่ปู ไม่ตื่นเลย
เอาว่า
ก็จะดูเวลานะคะไม่อยากปล่อยน้องๆออกจากบ้านเร็วเกินไปเพราะข้างนอกบ้านเนี่ยอากาศเย็นหนึ่งแล้วก็ อากาศเย็นเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือยุงไม่ค่อยมีเยอะนะคะก็ก็เริ่มปล่อยน้องๆออกไปแล้วพอดูว่าพออากาศเย็นเนี่ยไม่มียุงนะคะน้องๆก็อยากออกแล้วโดยเฉพาะน้องหมาเนี่ยก็จะปล่อยน้องชบาแก้วเนี่ยวิ่งออกมาก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ
ปาร์ตี้ ไปไหนมา มาเลยมามาหนูไปไหนลูกมามา มาเมียวเมียว ไปไปแมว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 เร็วเอามามาออกมามา ออกมาแล้ว
บางทีแมวส้มเนี่ยมองไม่ทันเหมือนกันนะคะว่าเป็นใครผู้กองเนี่ยจะต้องเห็นแบบทั้งตัวทั้งหัวและหางเพราะว่าแมวส้มที่บ้านเนี่ยมีเกือบสามสิบตัวนะคะแล้วก็เขาจะมีข้อแตกต่างกันแล้วก็ค่อยๆไปปล่อยน้องหมาออกนะคะรวมถึงน้องลูกบวชตัวนี้ด้วยนะคะต้องขออภัยด้วยเพราะว่ายังไม่มีเวลาที่จะอาบน้ำให้เขาเพราะว่าด้วยอากาศเย็นด้วยก็เลยยังไม่อยากอาบน้ำให้เขาอาจจะดูมอมๆแมมๆไปหน่อยนะคะพอปล่อยเขาออกไปเนี่ยเขาก็จะไปไปทำธุระของเขาแล้วเขาก็จะรีบกลับเข้ามาในบ้านโดยเร็วนะคะปล่อยน้องๆแล้วเนี่ยก็จะดูเวลาไปด้วยนะคะแล้วตอนนี้ก็หุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำแบบที่พี่น้องเคยเข้าค่ายลูกเสือนั่นแหละนะคะก็เพราะว่าหม้อหุงข้าวที่ไว้หุงข้าวกินเองเนี่ยพังนะคะวิชาการหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำเนี่ยนะคะ ตอนที่เป็นตำรวจแล้วต้องฝึกเดินพื้นที่ในในพื้นที่ที่เป็น ป่าเป็นเขาลำเนาไพรแบบนี้นะคะ ก็จะต้องฝึกการหุงข้าวแบบนี้หุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำนะคะ ก็พอสุกมาเนี่ยก็เหมือนเราหุงข้าวกับหม้อไฟฟ้าเลยนะคะ ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะคะ แล้วก็น้องๆก็ทยอยกันออกมาจากบ้านนะคะ คุณย่าปิ๊นปีนเนี่ยนั่งนิ่งอยู่ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวก็จะคงค่อยๆเยื้องกลายออกมานะคะ ถึงแม้ว่าอายุมากแล้วก็จะทำอะไรที่เชื่องช้ากว่าเพื่อนๆกว่าน้องๆในบ้านนะคะ แล้ววันนี้นะคะผู้กองก็นัดพี่ลูกคลื่นไว้ที่วัดนะคะ พี่ลูกคลื่นเนี่ยกลับมาจากประเทศจีนแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันเกิดวันเป็นวันเกิดของพี่ลูกคลื่นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเมื่อคืนนี้บอกพี่ลูกคลื่นว่าผู้กองจะไปวัดวันนี้วันพระ พี่ลูกคลื่นก็บอกว่าดีเลย วันนี้เป็นวันเกิด เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด ไปเจอกับพระโลมาที่วัดด้วยนะคะ ผู้กองก็รีบหุงข้าวทำกับข้าวเห็นน้องไข่หวานเล่นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วน้องๆก็ออกมาใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะ น้องหมาก็ถูกปล่อยออกมาแล้วก็วิ่งเล่นกันตามปกติ อาหารน้ำอะไรต่างๆเนี่ยผู้กองก็เทเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตักทรายแมวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วถูบ้านเรียบร้อยหมดแล้วในเวลาภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ ต้องให้เสร็จทุกอย่างโดยเร็ว ข้าวที่จะไปวัดเนี่ยก็ทำง่ายๆนะคะ ใช้เวฟเอานะคะ แล้วก็ปิดประตูบ้าน แล้วก็บายบายน้องๆนะคะ แล้วก็ขับรถท้องฟ้ายามเช้าสวยมากนะคะ ตรงนี้เป็นช่วงสะพานข้ามแม่น้ำตรงช่วงศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็น ตำบลช้างใหญ่นะอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอีกฝั่งหนึ่งเป็นอำเภอสามโคกนะคะ แล้วก็มาถึงวัดมาเจอพระโลมานะคะ พี่ลูกคลื่นเนี่ยก็ซื้อของฝากมาจากประเทศจีนนะคะ เป็นแก้วเป็นแก้วสำหรับเก็บความเย็นมาฝากพระโลมา แล้วก็มีขนมนิดๆหน่อยๆนะคะ พระโลมาก็บอกว่าวันนี้วันเกิดพี่ลูกคลื่นนะคะ จะให้พร
ถวายตังค์ด้วยนะ ถวายเงินด้วย
พระโลมานะคะก็ให้พรพี่ลูกคลื่นนะคะ ผู้กองก็ขอส่งต่อพรนี้ไปยังผู้ติดตามที่รักช่องผู้กองแขกกับแมวจรนะคะ แล้วก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องแมวในบ้านผู้กองนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านที่รักช่องผู้กองแขกกับแมวจรมีความสุขความเจริญ แล้วก็มีความร่ำรวยนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะคะ ปิดท้ายกันด้วยภาพลูกๆตอนในวัยเด็กนะคะ พี่ลูกคลื่นกับพระโลมานะคะท่านที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบผู้กองนะคะก็เห็นว่าเนี่ยผู้กองก็เลี้ยง
ไปที่ชอบที่ชอบนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ลูกๆมาตั้งแต่วัยเด็กๆเล็กๆเลยนะคะ จนกระทั่งลูกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำได้ด้วยสองมือเรานะคะ
เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีหน้าที่การงานกัน
ก็ขอให้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวนะคะ หรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ